หลดเข้าไปดูเนี่ยเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับแล้วคุณดูได้ไม่เต็มความละเอียดนะเว้ยคุณดูได้แค่เนี้ยถ่างก็ไม่ได้ครับในขณะที่ Android มีฟีเจอร์เรื่องของการถ่างอยู่บ้างแบบถ่างให้เต็มอะไรเงี้ยอันนี้ถ่างยังไงอะพอผมพูดเรื่องนี้หลายๆคนก็บอกโอ๊ยหนูชอบจอเล็กหนูชอบพกพาไม่ได้เล่นอะไรมากก็นี่ไงกำลังพยายามที่จะบอกอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเล่นจอเล็กเท่านั้นสื่อมัลติมีเดียที่คุณกำลังเสพอยู่ณชั่วโมงนั้นหรือว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับในพวกผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิว iPhone SE 2020 นะครับที่เราไปซื้อมาเนาะแล้วก็ไปใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับไป test มาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับเทียบกับรุ่นใหญ่อย่าง iPhone 11 Pro Max นะครับเทียบกับรุ่นเล็กอย่าง iPhone SE ตัวเก่าเป็นยังไงบ้างเทียบกับสมาร์ทโฟน Android เป็นยังไงบ้างนะครับกับ rate ราคา 15,000 นะครับผมแจ้งก่อนแล้วกันนะครับนิดนึงว่าจะมีหลายๆคนที่เป็นคนที่ได้รับเครื่องมาแล้วรีวิวเลยอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะครับแต่ว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าการที่เราจะรีวิวจริงๆเนี่ยเราต้องซื้อมาใช้หรือว่าเราต้องใช้ก่อนสักประมาณนึงเห็นข้อดีข้อเสียมันแล้วค่อยมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับไม่ใช่ว่าเปิดมาโอ๊ยชมมันอย่างเดียวเลยมันดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งนะครับใช้งานจริงเป็นไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มาเล่าเป็น .jpeg ให้คนอื่นฟังซึ่งผมคงไม่ทำแบบนั้นนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นมันนิดนึงสักอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆนะครับให้เราได้คุ้นชินกับมันให้เราได้รู้กับมันจริงๆว่ามือถือราคา 15,000 เป็นยังไงบ้างคุ้มไหมมีอะไรที่มันเด่นบ้างอะไรที่มันดีบ้างนะครับหลายๆคนก็เข้ามาด่าว่าโอ้ยพี่ตั้มมึงเกลียด iPhone มึงด่ามันอย่างนั้นมันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยด่าแม่งเต็มบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เป็นว่าลองฟังพวกเราไว้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าอยากให้เรา VS กับรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับจะเป็น iPhone 11 Pro Max iPhone 11 iPhone SE iPhone 7 Plus หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟน Android หรือราคา 15,000 ก็ตามแต่คอมเมนต์มานะครับเรายินดีที่จะทำให้กับผู้ชมของเราได้ชมแล้วก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งนะครับไปใช้งานมาในหลายๆด้านมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกไปนะครับข้อดีแน่นอนคือ iPhone ที่ราคาถูกที่สุดข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของสเปคที่อาจจะไม่ได้จัดเต็มมากเมื่อเทียบกับ Android หรือราคานี้นะครับแต่ว่าก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ขายได้ยังมีกลุ่มที่อยากจะใช้ iPhone พวกนี้อยู่แล้วแน่นอนนะครับเรื่องสเปคฟีเจอร์ผมเล่าไปแล้วในคลิป unbox แกะกล่องนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างลองกดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดว่าอยากดูสเปคแบบเต็มๆหรือว่าดูฟีเจอร์หรือว่าดูอุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนะครับแต่วันนี้จะมาเล่าจากการใช้งานจริงเลยกันว่าผ่านมาอาทิตย์นึงเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างวะพี่แม่งตรงไหนที่มันแย่บ้างตรงไหนที่มันดีบ้างอวยให้หน่อยด่ามาหน่อยก็ได้อ่ะโอเคเริ่มจากฟีเจอร์ที่มันเด่นก่อนละกันนะครับกับ rate ราคานี้นะครับ 15,000 เนี่ยรุ่นเริ่มต้น 17,000 เนี่ยคือรุ่น128 กิกก็จะมีหลายๆคนเหมือนกันโอ้ยพี่64 กิกผมยังเหลือเลยอันนั้นก็แล้วแต่น้องแต่พี่พูดในมุมมองของพี่ว่า64กูไม่พอ มุมมองของผมคนเดียว ซึ่ง iPhone มันไม่เหมือน Android ที่มันเพิ่ม SD card ได้ มันเพิ่มไม่ได้ ตอนแรกพี่ก็คิดเหมือนน้องว่า 64 กิกเอ้ยพอเฮียพอยังไงก็พอ แต่พอมันถึงจังหวะที่มันจะต้องทำงานบางอย่าง อย่างเช่นเราไปต่างประเทศเงี้ย เมมเต็มที่ต่างประเทศนี่เฮียเลยนะครับ ผมบอกก่อน คุณไม่สามารถไปหาคอมพิวเตอร์เสียบโอนไฟล์เข้าคอมได้เหมือนอยู่บ้าน ดังนั้นซื้อเผื่ออนาคตไว้หน่อยเพิ่มตังค์อีก 2,000 บาทเอง ซึ่งถามว่าผมไปพูดอย่างเงี้ย ผมได้ตังค์จาก Apple สักบาทไหม ไม่ได้ กูด่ามันขนาดนี้มันไม่ฟ้องร้องก็บุญแล้วครับ ก็เลยมาแนะนำก็เล่าให้หน่อยแล้วกันว่ารุ่นเริ่มต้นมันแค่ 64 กิก แต่ว่าดีที่มันดีกว่า iPhone 11 Pro Max แล้วก็ 11 Pro ตรงที่มันมีซอยหลาย ๆ รุ่น อย่างเช่น 64 128 แล้วก็ 256 ในขณะที่พวกตัวท็อป ๆ อย่างเช่น 11 Pro Max กับ 11 Pro เงี้ย ก็จะมีแค่ 64 แล้วก็ 256 แล้วก็ 512 เลยนะครับ เพิ่มตังค์ทีเดียว 5,000 บาทอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดี มี choice ให้เลือกหน่อย ซึ่งผมชอบนะ 128 ผมว่ามันกำลังดี ไม่หนักเกินไป ไม่น้อยเกินไป ให้เทียบกับสมาร์ทโฟน Android เนี่ย ไม่ควรจะเทียบด้วยคำว่า 15,000 รังแก Android ผมบอกเลย ต้องเทียบด้วยราคา 17,000 เพราะนั่นคือ Android ในปี 2020 อ่ะ 15,000 นี่ไม่มีใครให้ 64 นะครับ ให้มานี่โดนด่าเละผมบอกก่อน ต้องเทียบกับ 128 ดังนั้นมันคือราคา 17,000 เว้ยไม่ใช่ 15,000 แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ 15,000 ไหมเทียบได้ก็เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับในคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ ถัดไปเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับสมาร์ทโฟน rate ราคา 15,000 17,000 99.99% ไม่กันน้ำกันฝุ่นตัวนี้ครับกันน้ำ IP67 แบบเดียวกันเลยกับ iPhone 7 iPhone 8 iPhone XR 1 เมตร 30 นาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งาน Wireless Charge ได้ นี่ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบนะครับ ส่วนข้างในที่เป็นชิปนะครับ Apple A13 Bionic แรงไหมแรงมันคือชิปที่แรงที่สุดในโลก แต่ผมอยากจะบอกว่ามีเว็บไซต์ของต่างประเทศเขาไป test นะครับ Apple A13 ที่ใส่มาให้ใน iPhone SE เนี่ยโดนลด clock speed ลงมาแรงประมาณกับ Apple A12 คือถามว่ามันแรงเกินหน้าจอไหมมันแรงเกินอยู่แล้ว แต่ถามว่าเทียบกับ 11 Pro Max อะไรเงี้ย พวกนี้ body มันใหญ่ แบตมันใหญ่ มันก็เลยแบบเร่งเต็ม speed ได้ตามสเบยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยโดนลด clock speed ลงมา AnTuTu จะเหลือแค่ประมาณ 400,000 ปลายๆ 470,000 ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของความแรงที่มันโดนลดลงไป แต่อย่างอื่นถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ คือ Apple ตั้งแต่เกิน A11 ขึ้นมา A11 A12 A13 นี่แม่งสำหรับผมแยกไม่ออกแล้วไม่ แรงเกิน limit ไปเยอะ แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอ ตัวนี้มีโหมด Portrait มาให้ที่ค่อนข้างเยอะ กล้องหน้าเองก็ถ่าย Portrait มาด้วย กล้องหลังถ่าย 4K 60 frame rate ได้ อันนี้เจ๋งมากนะครับ rate ราคานี้นะ น้อยมากที่จะถ่าย 4K 60 frame rate ได้ดีแบบตัวนี้ ก็จะมีข้อเสียอีกเยอะแยะมากมายตามหลังมา ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เล่าไปทีละประเด็นละกันทั้งการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เรื่องของการเล่นเกม ภาพนิ่งเป็นยังไงบ้าง ความร้อนการเล่นเกมนู่นนั่นนี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไว้คุยกัน เริ่มจากโซเชียลมีเดียแล้วก็การเล่นมัลติมีเดียก่อนละกันนะครับ แน่นอน Facebook Line IG พวกนี้สบายๆอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้จะต่างกับ iPhone 7 ของพี่สาวผมตรงที่มันไม่มี 3D Touch นะครับ ผมจะใช้ 3D Touch ยังไงพี่ ผมแค่แตะค้างครับ มันจะขึ้นมาเหมือนกับ 3D Touch เว้ย อันนี้เหมือนกัน ปึ๊ก เห็นไหมขึ้นมาเหมือนกันเลยกับ 3D Touch นะครับ เพียงแค่ว่าคุณไม่ต้องลงแรงไปคุณแค่แตะเนี่ย แล้วมันจะแยกยังไงวะพี่ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเลื่อนแอปพลิเคชัน คุณก็แค่แตะค้างให้นานกว่าเดิมครับ แน่เห็นไหมถามว่ามันดีไหมเหรอผมว่าผมชอบ feeling ของ 3D Touch มากกว่าแต่โอเคเข้าใจว่าทำแบบนี้มันน่าจะดีกว่าในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าไม่มี 3D Touch แล้วนะครับดังนั้นใช้วิธีการแตะค้าง ใช้ได้แทนความลื่นไหลในการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับก็สบายๆนะครับตามสไตล์ของ iPhone SE อยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือด้วยหน้าจอมันเล็กเวลาเราจะพิมพ์เวลาเราจะดูคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเทคเนี่ยครับเราต้องคอยไปเปิดไซส์หน้าไซส์ของตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้นไม่งั้นมันจะลำบากกับชีวิตเวลาเราดูใน iPhone 7 หรือ iPhone 8 ที่มันเป็นแบบ 3D Touch เนี่ยครับเราแค่แตะมันก็จะปรึ๊กขึ้นมาอันนี้ไม่ได้ต้องคอยแตะแล้วก็เข้าไปซึ่งมันจะยุ่งยากหน่อยสำหรับคนที่ใช้ iPhone 7 หรือว่า iPhone 8 มาก่อนแล้วก็อย่างไอเนี้ยแตะข้างๆแล้วมันจะขึ้นแบบหน้า multitasking app มาให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีละเห็นปะ เนี่ยมันก็ไม่มีแตะกดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับต้องปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ขึ้นมามันถึงจะแบบว่ะขึ้นมาให้อีกรอบหนึ่งนี่คือจอของสมาร์ทโฟน Android เรทราคาเท่าๆกันครับนี่คือ 4.7 นิ้วนี่คือ 5 ประมาณ 5.6 5.7 นิ้วครับแล้วคุณลองดูขนาดหน้าจอจริงๆแล้วตัวเครื่องเองมันต่างไหมมันต่างครับมันเล็กกว่าเยอะแต่ถามว่าหน้าจอที่ได้กลับมาเนี่ยชาวบ้านเขาคุณดูดิขอบแทบจะไม่มีแล้วอ่ะ Android คือไม่มีขอบแล้วก็ไม่ลั่นด้วยนะครับตัวนี้เป็น Note 10 Lite อย่างเงี้ยมันก็ไม่ลั่นเห็นปะไอเนี่ยโอ้โหแถบบนแถบล่างยังอีกเยอะนะครับเก็บไว้ปลูกผักหรือไงก็ไม่รู้ก็เป็นเทคโนโลยีเก่านี่ต้องแจ้งไว้นะครับหรือว่าสมาร์ทโฟน Android บางรุ่นอย่างตัวนี้ Realme X3 Super Zoom ให้จอที่ใหญ่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่มาไม่พอครับยังให้จอที่เป็น refresh rate 120 Hz มาแต่ iPhone SE ครับยังไม่ได้นะครับใน 15,000 17,000 ยังไม่ได้นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของตัวหน้าจอการเล่นโซเชียลมีเดียเล่นลื่นไหมลื่นแต่ว่า Android มันทำได้ดีกว่าในเรื่องของขนาดแล้วก็ถ้าคาดหวังว่าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะครับผมจะไม่แนะนำสาเหตุเพราะจอมันเล็กเว้ยแม่ผมต้องมานั่งเพ่งเนี่ยผมไม่เอานะผมบอกก่อนแม่ผมเสียสายตาแน่นอนนะครับหรือว่าซื้อให้กับลูกๆไปใช้เงี้ยโอ้โหยิ่งเด็กๆตัวเล็กๆอะครับยิ่งมานั่งเพ่งเงี้ยอนาคตสายตาเสียแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดซื้อมาใช้เองได้นะครับแบบเป็นเครื่องสำรองใช้แบบไม่ได้จริงจังกับมันมากหรือว่าชินกับจอ 4.7 นิ้วอะไรเงี้ยน่าจะได้สำหรับผมนะสำหรับคุณนี่อีกเรื่องหนึ่งคุณลองไปวิเคราะห์เองแล้วกันนะครับถัดไปเรื่องการเล่นมัลติมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงเป็นยังไงบ้างวะพี่นะครับตัวนี้ให้ลำโพงคู่มาซึ่งอย่างที่บอกไปว่า rate ราคานี้นะครับมีอยู่ประมาณสัก 50-50 แล้วกันครึ่งหนึ่งจะให้ลำโพงเดียวครึ่งหนึ่งจะให้ลำโพงคู่มาถามว่าผมชอบลำโพงตัวไหน <laughs> ก็ต้องลำโพงคู่อยู่แล้วลำโพงคู่เนี่ยมันไม่ได้ดีสำหรับการเสพมัลติมีเดียเท่านั้นเว้ยลำโพงคู่มันดีสำหรับการเล่นเกมด้วยอย่าง PUBG เงี้ยโอ้โหมึงไม่มีหูฟังนี่แย่เลยนะครับหาเสียงศัตรูไม่เจอก็โดนยิงหลังตายมันไม่รู้ว่าใครอ้อมหลังมันรู้แค่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแค่นั้นแต่เนี่ยมีลำโพงคู่ก็โอเคดีหรือว่าเวลาดูหนังฟังเพลงเงี้ยระเบิดซ้ายระเบิดขวาพระเอกโดนฟันจากด้านข้างซ้ายโดนยิงทะลุฝั่งขวาเสียงมันไปได้แต่ว่าลำโพงเดี่ยวมันให้ความรู้สึกไม่ได้รู้แค่พระเอกโดนฟัน พึ่ง อ้าวพระเอกกูตายกับฟันหรือโดนยิงวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้นึกออกปะแต่เงี้ยลำโพงคู่มันตอบโจทย์ได้นะครับแล้วดู Netflix อะไรพวกเนี้ยสบายๆนะครับแล้วตัวซอฟต์แวร์สมมุติว่าคุณอยากจะแชร์หน้าจอใช่ไหมครับใช้การสะท้อนหน้าจอบางคนดูผ่านจอทีวีบางคนใช้ Apple CarPlay อะไรเงี้ยพวกนี้จะยิ่งตอบโจทย์เข้าไปใหญ่คือมันง่ายมันดีเสถียรจบนั่นคือข้อดีของเขาเลยนะครับแต่ว่าเวลาคุณเอาไปดู YouTube เงี้ยอย่างล่าสุดผมดู MV ของพี่ Post Malone คุณดูครับคอนเทนต์ในสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นความละเอียดที่เป็นแบบ Full HD หมดแล้วตัวนี้อาจจะเปิดได้ Full HD ก็จริงแต่ว่าจอมันแค่ HD นะครับตรงขอบบนขอบล่างแม่งเหลือเยอะมากนะครับปลูกผักได้ 5 แปลงคุณดูกลายเป็นว่าเหลือที่จริงๆให้คุณได้ดูคอนเทนต์น่ะแค่นี้เองเว้ยจากเดิมมันเล็กมากๆอยู่แล้วจากเดิมมันแค่ 4.7 เผลอๆลดมาเหลือสัก 4 นิ้วได้มั้งเนี่ยนี่หน้าจอ 4 นิ้วเนี่ยนี่คือหน้าจอของ iPhone SE รุ่นแรกนะครับยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่แล้วคอนเทนต์ในอนาคตนะครับเอาง่ายๆไม่ต้องช่องใครครับคุณลองไปดูช่องเราก็ได้ถ้าเกิดคุณใช้จอ 16:9 คุณจะเห็นว่าคุณขึ้นขอบดำแบบนี้เลยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วใน iPhone 4S iPhone 4 ตอนเปลี่ยนถ่ายจาก 4:3 มาเป็น 16:9 แล้วตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนจาก 16:9 ไปเป็น 20:9 หรือ 19.5:9 คอนเทนต์ในอนาคตมันเปลี่ยนตามจอแน่นอนมันไม่หยุดกับที่นะครับคนที่เข้ามาชมกูแซบเนี่ย 90% ใช้สมาร์ทโฟนดังนั้นผมจะต้องปรับตัวตามฉันใดก็ฉันนั้นครับช่องที่เหลือใน YouTube หรือแม้กระทั่ง Netflix เองเวลาคุณโหลดเข้าไปดูเนี่ยเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับแล้วคุณดูได้ไม่เต็มความละเอียดนะเว้ยคุณดูได้แค่เนี้ยถ่างก็ไม่ได้ครับในขณะที่ Android มีฟีเจอร์เรื่องของการถ่างอยู่บ้างแบบถ่างให้เต็มอะไรเงี้ยอันนี้ถ่างยังไงอะพอผมพูดเรื่องนี้หลายๆคนก็บอกโอ๊ยหนูชอบจอเล็กหนูชอบพกพาไม่ได้เล่นอะไรมากก็นี่ไงกำลังพยายามที่จะบอกอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเล่นจอเล็กเท่านั้นสื่อมัลติมีเดียที่คุณกำลังเสพอยู่ณชั่วโมงนั้นหรือว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วถ้าคุณพูดคำว่ากะว่าจะใช้ยาวๆสัก 4-5 ปีผมว่าไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้ด้วยอะไรไม่ใช่สเปคมันไม่ได้เว้ยไม่น่าจะได้ด้วยความหงุดหงิดเวลาเล่นมัลติมีเดียเวลาเสพ YouTube เวลาเสพ Netflix เวลาเสพวิดีโออะไรก็ตามแต่ซึ่ง generation ถัดไปมันเป็น generation ของวิดีโอนะครับมันจะหงุดหงิดก็ต้องแจ้งไว้ใครที่แบบไม่หงุดหงิดหรือโอเคผมไม่ซีเรียสมากได้นี่ผมขอแค่เล่าไว้ในส่วนของคนที่แบบชอบดูหนังชอบฟังเพลงหน่อยละกันเนาะว่าต้องคิดเผื่อตรงนี้นิดนึงฟังเพลงเป็นยังไงบ้างเทียบกับ iPhone 11 เทียบกับ iPhone 7 Plus เป็นยังไงบ้างผมจะบอกให้ว่าฟังเพลงเหมือนกันเลยกับ iPhone 8 อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่ค่อยต่างสำหรับผมนะแยกความต่างไม่ออกแต่พอไปฟังเทียบกับ iPhone 11 Pro หรือว่าเทียบกับ iPhone 11 อะไรเงี้ยลำโพงสู้เขาไม่ได้ลำโพงตัวนี้เนี่ยเสียงแหลมจะเด่นเบสจะไม่ค่อยลึกมากเบสให้สัก 50% ของ iPhone 11 คือเบสไม่ได้ดีเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าจะซื้อไปฟังเพลงฟินๆนะครับเสียงแหลมเยอะมากเหมือนกันเลยกับ iPhone 8 ถามผมคะแนนนะกับเรทราคา 15,000 หรือ 17,000 ถ้ามองในมุมมองของคนที่เป็นติ่ง Android เหมือนผมแล้วก็ใช้แม่ง iPhone ทุกรุ่นด้วยเนี่ยผมจะให้ประมาณสัก8เต็ม10ดีไหมดีแต่ Android ดีกว่าเยอะสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็การดูหนังฟังเพลง แต่ iPhone ได้อะไรทำไมถึงได้คะแนนตั้ง 8 วะ ได้ความชัวร์ได้ความนิ่ง ได้ความเสถียรได้การอัปเดตในอนาคต แล้วผ่านไปอีก 4-5 ปีมันก็ยังลื่นอยู่นั่นแหละตอบโจทย์ ถัดไปเรื่องของกล้องนะครับผมว่าคนน่าจะรอดูตรงนี้เยอะ เพราะว่าเอ้ยกล้องเป็นยังไงบ้างวะพี่นะครับยกแผงมาจาก iPhone 8 นะครับกล้องหลังเขาลือกันว่าใช้ 10R มันเป็นยังไงบ้างวะพี่ คือเลขสเปคเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่สนใจ ผมใช้งานยังไงผมจะเล่าอย่างนั้น โอเค เราตกลงกันก่อนว่าช่องนี้เราจะไม่สนใจสเปค feeling การใช้งานภาพนิ่งก่อนละกันกล้องหน้ากล้องหลังนะครับภาพนิ่งของกล้องหน้าเนี่ยด้วยมุมมองที่มันแคบไปหน่อย นี่คือมุมมองของ iPhone SE 2020 ครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมองของ iPhone SE เวอร์ชันแรก นี่คือมุมมองของ SE เวอร์ชันแรกครับ อ่ะอาจจะยังมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะให้คุณดู iPhone 11 Pro Max ครับ เห็นอะไรไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าเอ้ยยังมองภาพไม่ออกขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหมพี่ นี่คือภาพของ iPhone Generation ใหม่ เดี๋ยวหาว่าลังแกมอีกอ่ะเปิดไฟหน้าจอให้หน่อย เห็นอะไรไหมครับ กับ 4 ภาพนี้ นี่คือ Generation ใหม่ นี่คือ Generation เก่า ความต่างอยู่ที่ skin tone หนึ่งละ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือมุมมองของกล้องที่ออกมาครับ Generation เก่ากล้องจะแคบครับ นี่แคบแบบนี้เลยแคบแบบแคบมากนะครับ นี่ เห็นไหมกล้องก็จะเห็นแค่นี้แต่พอ Generation ใหม่ครับ คุณดูความใส contrast นั่นนู่นนี่ของ Generation ใหม่ มุมมองมันกว้างมากนะครับ กว้างกว่า Android ด้วยซ้ำอ่ะทางที่นี้เมื่อก่อน iPhone เราด่าโอ้ยมุมมองแคบชิบเป่งเลย คุณดูที่มันถ่ายได้สิครับ คนละเรื่องอ่ะ ดังนั้นความคาดหวังคุณกับ 15,000คุณคาดหวังไว้แค่ไหน ถ้าเกิดว่าสำหรับสาย iPhone ผมไม่รู้นะ แต่สำหรับสาย Android เนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยไม่ผ่านสำหรับผมนะ ภาพนิ่งกล้องหน้าสำหรับผมไม่ผ่าน ตัวนี้มีโหมด Portrait ในกล้องหน้ามาให้ด้วย ซึ่งดีครับ ปรับนู่นนั่นนี่ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่ารูรับแสงได้ด้วยนะครับ ละเอียดใช้ได้ อันนี้สำหรับผมนะ เรื่องโหมดในกล้องหน้าไม่ขี้เหร่ 7.5 เต็ม 10 ภาพนิ่งในกล้องหลังนะครับ ตัวนี้มีเลนส์มาให้แค่เลนส์เดียวนะครับ รักขนาดไหนที่ดูที่ติดฟิล์มติดเคสใส่อะไรนั่นนู่นนี่มาให้หมดแล้วนะครับ ถ้าคุณมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับ คุณจะเห็นว่า iPhone SE รุ่นแรกกับ iPhone SE รุ่นที่ 2 มีกล้องเดี่ยวเหมือนกัน ถ้าเป็น generation ใหม่ๆ ขี้หมูขี้หมาต้อง 2 ตัวละ ตัวหนึ่งเป็นเลนส์ Ultra Wide ตัวหนึ่งเป็นเลนส์หลัก ซึ่งผมว่ามันอยู่ที่ position การวางตำแหน่งของสินค้าเขา ถ้าคุณอยากใช้งานแบบครบๆ ก็ไปซื้อตัว Pro ซะ ไม่ก็ไปซื้อ iPhone 11 ซะ ใน rate ราคานี้ถ้าเป็น Android นะ เล่าก่อนก่อนจะไปให้ไปดูรูปภาพ นี่คือขี้หมูขี้หมาครับ 3 ตัว Android ต้องได้แล้ว เลนส์หลัก Ultra Wide Zoom ถ้าดีขึ้นมาหน่อย 4 ตัว เลนส์หลัก Ultra Wide Zoom Macro หรือว่า Mono ก็ได้ แล้วแต่เขาจะใส่มาตัวนี้ให้ macro มา นี่คือปกตินะ ปกติเลยนะ กับราคา 15,000 แล้วกล้อง 15,000 ของ Android นี่ผมบอกเลยนะครับว่าฟาดมาก ตบได้ตบ ค่าได้ค่านะครับ ไม่ธรรมดานะ 15,000 นี่สำหรับ Android นี่คือแบบน้องๆตัวท็อปอะเข้าใจใช่ปะ <laughs> UI มันใช้งานง่ายครับมีแค่นี้เพราะว่าด้วยกล้องมันน้อยด้วยโหมดอะไรก็ไม่ค่อยมีแค่นี้หมดแล้วในขณะที่ Android ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้มาดู UI Android เนี่ยมันดูใช้งานยากอยู่แล้วทีนึงแล้วแม่งดูซูมของมันครับคุณดูนะเอาแค่กดถ่ายคุณดูมันจะมีฉีกขึ้นไปข้างบนอีกกี่ล็อกเนี่ยประมาณ 4-5 ล็อกมี 1 เท่าเหมือนกันใช่ปะพอกดอีกอันนึงปุ๊บแม่งเป็นเลนส์ ultra wide ละที่นี้ไม่มี ultra wide ว่ะพอกดกลับมาอีกอันนึงปุ๊บซูมดิจิตอลอีกอันนึงปุ๊บซูมแบบไฮบริดอีกอันนึงปุ๊บซูมแบบ100 เท่าซูมแบบ30 เท่าเปิดโหมด AI เปิด HDR เปิดโทนสีเปิดโหมด Beauty ตุ๊ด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 ปรับได้เป็น 10 อย่างในขณะที่ของคุณครับปรับที่อะไรไม่ได้เลย <laughs> เงี้ยกระทั่งงานวิดีโอเงี้ยสมมติงานวิดีโอจะถ่ายเลนส์ไหนไอ้หนุ่มอยากถ่ายเลนส์ไหนเลนส์ ultra wide ไหมหรือว่าเลนส์ macro หรือว่าจะเอาแบบเอ้ยถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอไหมมันก็อยู่ที่การใช้งานอย่างที่บอกไปนะครับชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นเนาะข้อเสียของเขานะครับในภาพนิ่งนะครับหนึ่งละคือ HDR แคบนะครับเวลาถ่ายย้อนแสงเนี้ยมันจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ผมรู้สึกว่าพวกนี้เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยคือ the best มากตบ Android กระจุยกระจายนะครับภาพที่ออกมาแม่งสวยมากยิ่งถ่ายย้อนแสง iPhone ยิ่งชนะ แต่พอมาเป็น SE ครับมันเหมือน iPhone 8อะหรือ iPhone XR ที่แบบมาทำ HDR ให้มันดีขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ได้เทพสู้กับ Android 15,000 ได้นึกออกไหมถ่ายย้อนแสงถ่ายที่มืดแพ้เขาทุกประตูนะครับเดี๋ยวคุณลองดูรูปภาพคุณน่าจะมองเห็นนะโหมดกลางคืนไม่มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเลนส์ ultra wide ไม่มีนี่เราคุยกันไปแล้วนะครับแล้วก็โหมด Portrait ที่เขาให้มาที่เขาโม้นักโม้หนาเนี่ยมันยังมี bug อยู่ไปใช้งานมากับพี่นิวนะครับเวลาเราถ่ายใกล้เกินไป โหมด Portrait ในจอโชว์นะครับเห็นเลย preview ว่ากำลังถ่าย Portrait พอกดแปะมาดูภาพย้อนหลังไม่ขึ้นโหมด Portrait มาให้ skin tone ที่ได้มันก็ไม่ได้หวานมากมันก็เหมือนกับ iPhone ทั่วไปครับเน้นความ real เน้นจริงเป็นหลักซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ซูมดิจิตอลเนี่ยเวลาคุณซูมเข้าไปนะครับมันจะไม่มีการบอกระยะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่โหมดกล้องนะครับเวลาซูมภาพดิจิตอลเนาะ เห็นไหมมันจะใช้วิธีการเลื่อนตรงนี้แทน ในขณะที่ถ้าเกิดเราเป็น iPhone สมมติ iPhone นี้ไม่มีกล้องซูมเวลาผมซูมครับ เนี่ยมันจะมีแบบ scroll บอกแต่ว่า iPhone SE ไม่มี เห็นตรงนี้ปะเนี่ยที่ผมกำลังหมุนอยู่เนี่ยเห็นไหมผมลองซูม iPhone 11 5 เท่าดูกับซูม iPhone SE 2020 นะครับซูม 5 เท่านี่คือภาพที่ได้ครับเห็นเงาตรง grip ตรงอะไรไหมเห็นตัว Leica เห็นอะไรไหมครับ เห็นปะเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวอักษรที่เห็นคือคุณภาพมันสู้ไม่ได้นะครับแม้กระทั่งว่า iPhone 11 ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังมันจะสู้ได้มันสู้ไม่ได้นะครับมันต้องไปสู้กับ iPhone 8 อะไรประมาณนั้นอ่ะทีนี้เรื่องงานวิดีโอในกล้องหน้ากล้องหลังอันนี้คุยกันสั้นๆแล้วกันงานวิดีโอของกล้องหน้าถ่ายได้แค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นไม่สามารถถ่าย 4K 60 หรือ Full HD 60 ได้ Quality ใช้ได้เลยนะครับ frame rate ไม่มีอาการแบบ frame rate กระตุกกระตักกระตุกกระติกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับโดยเฉพาะกลางคืนหลายๆแบรนด์กลางคืนถ่ายมานี่โอ้โหเอาไปทำงานไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ไว้ใจได้ในเรื่องงานวิดีโอนะครับเก็บเสียงดีด้วยพี่นิวไป test มาพี่นิวบอกว่าเก็บเสียงแบบ character iPhone เลยอะกล้องหลังนะครับงานวิดีโอสามารถถ่ายได้ 4K 60 เฟรมซึ่งเป็น 4K 60 generation ใหม่แล้วกันที่ HDR ดีขึ้นนะครับไม่มืดๆตุ่นๆเหมือนกับ generation เก่าๆนะครับแล้วก็เรื่องของการวัดทรงวัดแสงอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับไม่ได้แย่แต่ว่า ข้อเสียมันก็ยังมีอยู่นะครับ เราไป test มาค่อนข้างหนักเนาะไปให้มันลองโฟกัสในที่มืดในโหมด 4K ใน Full HD นั่นนู่นนี่ครบทุกอย่างแล้วปรากฏว่า defect งานวิดีโอของ iPhone SE เนี่ยมันจะโฟกัสไม่ค่อยเข้า ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ iPhone 11 Pro 11 Pro Max และ iPhone 11 พวกนี้เนี่ยที่มืดก็โฟกัสเข้า การกันสั่นเองหรืออะไรเองความเป็นธรรมชาติของการโฟกัส หรือว่ากันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ที่มันออกมาเนี่ยมันสู้ 11 ไม่ได้เลย มันคือ iPhone 8 ที่เอามาอัปเกรดอะ feeling มันประมาณนั้น สรุปเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอถ้าเกิดผมให้คะแนนนะ 8 เต็ม 10 มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความหลากหลายมากใช้แค่เลนส์หลักใช้แค่กล้องหน้าบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ต้องการ white balance ที่มันตรงมากๆ ข้อดีของมันนะ ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียคือบางทีถ้าเกิดว่าบางคนเขาคาดหวังว่าคุณภาพมันจะเหมือน iPhone 11 แล้วเอามาแค่ย่อส่วนตัดนู่นนั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าโหมดโดนตัดไปเยอะมาก แม้กระทั่งโหมด Portrait เนี่ยที่ไม่มีใครบอกนะครับ ผมจะบอกให้ว่าโหมด Portrait ของ iPhone SE ถ่ายได้แค่คนเท่านั้น เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ หยิบขวดน้ำส้มมา เดี๋ยวลองเปิดภาพถ่ายบุคคลให้ดู เนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่มีคนในขณะที่ iPhone เอา iPhone 11 แล้วกันรุ่นราคาถูกสุดเลยของ generation ใหม่ โอเค นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับคุณเว้ย หลายๆคนผมว่าไม่บอกนะ หรือว่าบางคนอาจจะยังเล่นไปไม่ถึงตรงนี้ แต่เราเล่นไปแล้วแบบเราลึกมากจนแบบว่าเปิดขึ้นมาเงี้ย เอ้ย โหมด Portrait มึงทำได้ขนาดไหนวะ สรุปคือ iPhone 11 ครับ คือโหมด Portrait iPhone มันไม่ได้เก่งมากมายขนาดที่ไปสู้กับ Android ได้ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าโหมดเนี้ยมันจะใช้ได้แค่คนเท่านั้น เพราะว่ามัน detect คนเห็นไหมทั้งที่จริงๆ มันเป็นแค่ซอฟต์แวร์ Android 5,000 บาทไม่ยังมีโหมด Portrait มาให้ถ่ายแก้วน้ำก็ได้ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าบอกคุณหรือเปล่านะ แต่ผมบอกเลยว่ามันถ่ายคนได้อย่างเดียว ถ่ายอย่างอื่นไม่ได้ จบแค่นั้น เลนส์กล้องต่อแล้วกัน ขอเลนส์กล้องนิดนึงนะครับ เลนส์กล้องนี่เป็นเรื่องที่ผมหงุดหงิดแล้วกัน เพราะว่าโอเคเราเข้าใจว่า position ตลาดมันเป็นอย่างนั้น แต่นี่คือเมื่อ 7 ปีที่แล้วอะเลนส์เดี่ยว แต่พอ generation ใหม่ครับ เลนส์มือถือสมัยนี้เนี่ยคุณลองดู Android หรือแม้กระทั่ง iPhone เองอะนี่คือ generation เก่า นี่คือ generation ใหม่ แม้กระทั่ง iPhone เอง ถ้าเกิดเราบอกโอ้ยหลายเลนส์ไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็นแล้ว iPhone ตัวท็อปมึงใส่มาทำแปะอะไรอ๋อยราคานี้จะเอาอะไรมากอ่านี่ราคาเดียวกันก็ให้มาครบนี่ คือผมพูดในแง่ของความเป็นจริงนะ ถามว่ามันน่าซื้อไหมมันน่าซื้อ แค่อยากจะบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วราคาเนี้ยคุณมีอีกหลาย choice มากๆ ถ้าคุณไม่อยากให้ตัวเองมาต้องมาซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าความอึดอัดจากการที่มันมีเลนส์ให้ใช้น้อยเนี่ย เออ คุณอาจจะลองเอาตรงนี้ไว้พิจารณาก็ได้ อ่ะ นี่เล่าไว้เรื่องของกล้องเนาะ ถัดไปเรื่องของเกมแล้วกันนะครับ ดีไหมดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมาตั้งแต่ตอนแรกว่าเทียบกับ 11 อีกแล้วนะครับ เพราะมันใช้ชิปเดียวกันเนาะ มันสู้ไม่ได้ เพราะว่า 11 จอมันใหญ่กว่า ราคามันแพงกว่า10,000แล้วก็ตัว clock speed ของ CPU เงี้ยมันก็โดนลดทอนลงมา แบตเตอรี่มันก็เล็กนะครับพันกว่าๆเอง เอาความฟินในการเล่นนะ เพิ่มตังค์ไปเอา 10R ดีกว่า หรือ Android 15,000ครับสายเล่นเกมครับ พี่จะเอาอะไร ถ้าเกิดเราเป็น 15,000จะมี S10 Lite ถ้าเกิดเป็น Samsung นะ feeling การ touch ดีเหมือนกัน ก็จะได้ Snapdragon 855 ซึ่งไม่ขี้เหร่เลย จอใหญ่จอสวยกว่า สแกนนิ้วใต้จอด้วยนะครับ แล้วถามว่าลื่นต่างกันไหมไม่ต่าง บอกเลยเผลอๆบางเกมเนี่ย S10 แม่งดีกว่าด้วยซ้ำคือแรงก็จริงแต่ด้วยขนาดหน้าจอมันจึงนึงอ่ะมันก็จะหงุดหงิดคือแบบมันเล่นลื่นไหมมันเล่นลื่นนะ สบายๆครับไม่มีปัญหาเล่นไปบันทึกหน้าจอไปภาพที่ออกมาหลังจากบันทึกหน้าจอเนี่ยคือแม้กระทั่งว่าจอมันเป็นแค่ความละเอียดแค่ HD นะครับแต่ว่าภาพเวลา Export ออกมาเนี่ยดีกว่า Android จอ 4K หรือว่า Android จอ 2K บางตัวด้วยซ้ำนะครับนี่แจ้งไว้เลยนะอ่ะเห็นไหม คือมันโดนอัดลงมาอยู่ในหน้าจอประมาณนี้สำหรับผมนะมันเล่นยากแต่ว่าผมเองมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักกีฬา e-sport สนิทเลยใช้ iPhone 6s เข้าไปแข่ง PUBG Mobile ติด top 1 ใน 500 ของประเทศไทยด้วยเล่นช่วงสอบด้วยนะครับ <laughs> โคตรเถื่อนเลยดังนั้นอยู่ที่ความถนัดของคนอันนี้ผมพูดในมุมมองผมแล้วกันให้คุณลองพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็น Android เรทราคาเดียวกันมันจะเต็มจอแบบเป้งๆแบบนี้เลยครับแล้วที่ผมรำคาญอย่างเดียวคือเรื่องเวลาลากเล่นอะไรเงี้ยมันจะหลุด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 เพราะเราชินกับจอใหญ่นึกออกไหมใครที่ใช้ Android หน้าจอใหญ่ๆอยู่อย่าเลยครับเชื่อผมอย่าเลยกราฟิกปรับได้สูงสุดเลยครับแต่เวลาควบคุมครับเดี๋ยวผมให้ดูในตั้งค่าไปแล้วนี่คือสิ่งที่ผมบอกตะกี้ คุณเห็นทูที่มันอัดแน่นกันไหมครับแล้วคุณดูนิ้วนี่ผมเป็นคนมือเล็กนะโยกซ้ายโยกขวากดยกเลิกปุ่มซูมปุ่มทุกอย่างมันอัดแน่นเกินไปอ่ะแต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเฮ้ยมันอยู่ในมือเดียวหมดเลยไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องอะไรมันแต่ว่าคุณต้องการความแม่นในการเล่นระดับหนึ่งพอสมควรแล้วบางเกมอย่าง PUBG เงี้ยมันเล่นนานมันต้องมานั่งเพ่งอย่างเงี้ยมันทำให้โอกาสที่มันจะเสียสายตาหรือว่าเมื่อยล้าเยอะพอสมควรเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาแล้วอยากจะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ PUBG ROV Call of Duty หรือว่าแม้กระทั่งเกมตัวแข่งรถหรืออะไรเงี้ยทุกเกมลื่นหมด ไม่มีปัญหา ทีนี้แบตเตอรี่นะครับหลังจากที่เล่นเกมไปนะครับใน 1 ชั่วโมงตัวนี้แบตเตอรี่ลดไปเยอะมากๆโอเคชิปมันประหยัดพลังงานจริงโอเคมันแรงจริงแต่ว่าแบตมันไม่ได้เยอะมากมันแค่พันกว่าๆนะครับทำให้เวลาคุณเล่นไป 1 ชั่วโมงเล่นไปบันทึกหน้าจอไปโดยส่วนใหญ่นะครับ Android จะลดไปประมาณสัก 22% แต่ iPhone SE 2020 ครับเล่นเกมไป 1 ชั่วโมงลดไปประมาณ 34% เล่นไปบันทึกหน้าจอไปถ้าเกิดว่าใช้งานปกติไม่มีปัญหาครับเล่น Facebook Line พวกนี้วันหนึ่งผมน่าจะพอนะสบายๆกินแบตน้อยกว่า iPhone 7 เยอะมากกินแบตน้อยกว่า iPhone 8 อย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าเล่นเกมพอๆกันเลยอันนี้คือสิ่งที่เจอมานะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ลิงก์ข้างล่างกดเข้าไปดูได้ในช่องแบงค์นะครับแบงค์ test มา3วันติดๆเครื่องนี้เครื่องเดียวครับเพื่อผู้ชมอย่างเดียวเลยโดนด่าก็ช่างแม่งแต่คืออยากให้เขารู้ว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเกมจะต้องเตรียมตัวอ๋อแบตมันหมดเร็วว่ะถ้าเกิดว่าเล่นเกมแบบปรับสุดแล้วก็บันทึกหน้าจองั้นเราปรับต่ำไหมพก power bank ไหมหรือเราพกที่ชาร์จเร็วไหมแต่ว่าในกล่องไม่มี fast charge มาให้นะครับแจ้งไว้ก่อนสรุปการเล่นเกมดีไหมผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เป็น caster หรือสตรีมเมอร์เริ่มต้นที่ไม่อยากใช้งบเยอะๆแล้วชอบ iPhone บางคนผมเห็นพวกกิจงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าจะต้องต่อ dock iPhone ไปเล่นเงี้ยคือแน่นอนสาย pro player เนี่ยยังไงก็ต้อง iPhone ครับมันนิ่งมันเสถียรกว่าแต่ว่าจอมันจะเล็กอะถ้าเกิดแนะนำผมจะแนะนำเป็นรุ่น Plus คุณลองดูรุ่น Plus ดิคือจอมันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับเห็นไหม 4.7 กับ 5.5 ถ้าเกิดแนะนำนะครับ8 Plus น่าจะตอบโจทย์กว่าถ้าเกิด8 Plus เงี้ยเอ้ยมันจะจบปัญหาหลายๆอย่างเลยนะจะโอเคอาจจะลื่นไม่เท่าตัวนี้ในอนาคตแต่ว่าอย่างน้อยจอมันก็ใหญ่กว่าแล้วก็ ไม่อึดอัดกว่า อย่างเล่น PUBG เงี้ยครับ เล่นใน 8 พัทนี่คือฟินมากนะ หรือว่าเล่นใน 7 พัทนี่ฟินมาก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นใน SE นี่คือแบบหงุดหงิดสัตว์ผมบอกเลยนะครับ ด้วยจอมันเล็ก อันนี้ก็ต้องเล่าไว้เป็นเคสหนึ่งแล้วกันเผื่อคนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็อยากจะซื้อไปเล่นเกมหรือว่า cast เกมหรือ stream เกมนะครับ สุดท้ายเรื่องของเซ็นเซอร์ การนำทางการจับสัญญาณ Wi-Fi นั่นนู่นนี่เป็นยังไงบ้างหลาย ๆ คนขอถามเข้ามาว่าพี่ไปดูรีวิวเขามาว่า iPhone มันจับสัญญาณไม่ค่อยดีจริงปะวะ ถ้าถามผมนะ จับสัญญาณเทียบกับ iPhone 7 พัท8 พัทหรือ iPhone 8 เนี่ยพอๆกัน แต่ว่าเจเนอเรชันใหม่ของ iPhone เนี่ยน่าจะตั้งแต่ iPhone XR ขึ้นมานะครับ พวกนี้จะจับสัญญาณ Wi-Fi ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นในโลกของ Android เนี่ยนะครับ มันจะมีแบรนด์ที่จับสัญญาณ Wi-Fi แรงๆอยู่นะ กับ rate ราคานี้นะ OnePlus 7T โคตรพ่อโคตรแม่แรง จับสัญญาณ Wi-Fi ดีวัวตายควายล้มครับ ตัวนี้เนี่ยสู้ไม่ได้ ตัวนี้น่าจะต้องไปเทียบกับ iPhone 7 พัทหรือ 8 พัทโซนๆนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone 11 มันสู้ iPhone 11 ไม่ได้นะผมว่าในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าในตัวเขาเนี่ยรองรับ Wi-Fi 6 ซึ่งวิ่งกันหลักพันเมกสำหรับสายที่เป็นแบบต้องการอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลบ่อยๆ อย่างเช่นพวกเราเงี้ยผมทำงานเป็นยูทูบเบอร์ไฟล์ผมครั้งหนึ่งนะครับ คุณรู้หรือเปล่าคลิปหนึ่งที่คุณดูอยู่เนี่ยไฟล์ดิบจริงๆเนี่ยเป็น100กิกนะครับใช้ Wi-Fi ธรรมดาอัปโหลดกันเนี่ยไม่ทัน ถ้าเกิดไม่สายแลนก็ต้องเป็น Wi-Fi 6 เท่านั้นนะครับถึงจะอัปโหลดกันทันนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ทำงานด้านนี้อัปโหลดส่งข้อมูลนั่นนู่นนี่ที่มันต้องการความรวดเร็วต้องการความชัวร์ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์แต่ถามว่ารับสัญญาณ Wi-Fi แย่ไหมเหรอผมว่าไม่เท่าไหร่นะส่วนเซ็นเซอร์อย่างอื่นก็ปกติของ iPhone ครับนำทางได้ปกตินั่นนู่นนี่แต่ว่าเทียบกับรุ่นเก่าๆแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้จะนำทางได้ดีกว่า สรุป iPhone SE 2020 น่าซื้อไหมผมว่าคุณฟังตั้งแต่ต้นจนจบคุณน่าจะจับทางได้ว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหน แต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ผมเองก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของผม เป็นยูทูบเบอร์ใช้งานกล้อง ใช้งานจอใหญ่ เล่นเกมจอใหญ่นั่นนู่นนี่ ผมเองก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้happy มาก 100%เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบการพกพาความเป็น iPhone Accessory คุณที่มีอย่างเช่น iPad MacBook มันลิงก์ต่อกันได้ เฮ้ย มันก็ตอบโจทย์ หรือว่าคนที่เปลี่ยนจาก 6 มาอยากจะได้แบบงบราคาถูกๆหน่อย หรือว่าคนที่เป็น fanboy Android อยากจะใช้ iOS ในราคาเริ่มต้น ขอลองดูก่อน Ecosystem มันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งก็ได้ วันนี้ผมมารีวิวแบบกว้างๆ ให้คุณได้ลองฟังดูแล้วก็พิจารณาดู อยากให้เรา VS กับ iPhone รุ่นไหนคุณขอมาได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้ หรือว่าอยากให้เรา VS กับ Android แบรนด์ไหนก็ได้ ผมไม่ซีเรียส ผมบอกเลยผม VS ได้หมด ขอมาเลยครับ เดี๋ยวจัดให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้พวกเราซื้อกันมาเอง ก็จัดเต็มอย่างที่เห็นนะครับ ใครจะไม่พอใจหรือว่าอยากให้เราปรับปรุงไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000อ่ะกลมๆให้นะครับ ถ้าเกิดอยากซื้อก็เดี๋ยวพยายามหาร้านที่มันราคาดีๆแล้วกันนะ ใน Lazada ใน Shopee ก็ได้นะครับ หรือว่า Power Buy ก็ได้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้ผมตั้มกับ iPhone SE 2020 นะครับ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มา ผมจะทำตามผู้ชมผมเป็นหลักแล้วกันเนาะ เจอใหม่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตบมือทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เอาเรื่องเอาใจ เอาเรื่องเอาใจ